นะทำไมถึงไม่รับ add เฟซบุ๊กแม่ ไปรับ add เดี๋ยวนี้ โอ้ยแม่จะให้หนูรับยังไง หนูไม่มีเน็ต เอาเงินแม่ไปเติมแล้วไปรับ add แม่เดี๋ยวนี้ ไม่แม่วันนี้หนูไม่อยากเต้นอ่ะรู้สึกว่ามือไม้อ่อนไปหมดอ่ะ จะมาอ่อนไม้อ่อนมืออะไร เมื่อกี้เห็นเล่นไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย โอ้ยแม่แม่จะ add เฟซมาหาหนูทำไม หนูไม่อยากเป็นเพื่อนกับแม่ในเฟซ แต่กูอยากเป็นเพื่อนกับมึงในเฟซ โอ้ยแม่ แม่ก็คือแม่ แม่จะมาเป็นเพื่อนกับหนูไม่ได้นะคะ มันไม่ดีนะแม่ มึงอย่าพูดมากไปรับ add เฟซแม่เดี๋ยวนี้ และตอนนี้อุ้ยเออ รับก็รับ หนูรับ add แล้วนะแม่ ดีมากไหน แม่ขอดูหน่อยสิ ว้ายอีนะ มึงลงรูปคู่กับผู้ชายได้ยังไง ว้ายอีนะ เออเดี๋ยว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 กูคอมเมนต์ก่อน แย่แล้ว แม่รู้ความลับหมดแล้ว กลับมาบ้านเดี๋ยวนี้ และดูคอมเมนต์ด้วยทำไงดี สวยแล้ว และที่สำคัญกลับมาบ้าน มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่